สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้จะมาพูดถึงการเคลื่อนตัวของราคา Bitcoin นะกับคริปโตโดยรวมก่อนที่ทางประธานธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาจะมีการประชุมนะครับในคืนนี้นะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่มาแชร์เพื่อนฟังในวันนี้นะครับ การประชุมของเฟดคืนนี้นั้นเนี่ยแน่นอนว่า เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะมองว่าเฟดน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนะที่ สามจุดห้า ถึง เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับราคาของตัว Bitcoin วันนี้เองนะเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยดูเหมือนจะวิ่งขึ้นมาอยู่นะตอนนี้ผมทำคลิปอยู่นี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณสัก แปดหมื่นเก้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับซึ่งก็ยังถือว่า ทำเอ่อ pattern นะครับที่เป็นทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นอยู่นะถ้าเกิดเราจะดูใน time frame daily นั้นเนี่ยราคา Bitcoin นะครับยังถือว่ารักษาแนวรับไว้ได้ดีอยู่นะเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะครับหลุดลงมาที่ประมาณสัก เจ็ด แปดหมื่นห้านะแต่ก็ยังรักษาแนวรับตรงนี้ไว้ได้ดีอยู่นะครับ โดยภาพใหญ่แล้วเนี่ยผมจะมองว่าการเคลื่อนตัวนะของ Bitcoin เนี่ยยังเหมือนนะค่อนข้างที่จะยังเหมือนกับในช่วงปี สองพัน สิบเก้า นะครับในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมีหลายอย่างนะที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะจริงๆในปี สองพันสิบเก้า ถ้าเกิดเราจะดูใน time frame นะที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ <coughs> ถ้าจะเทียบนะกับถ้าในดู time frame ที่เป็น weekly นะ แล้วก็จะเทียบนะครับกับ การเคลื่อนตัวนะของ เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับสังเกตว่าในปี สองพันสิบเก้า นะครับก็คือช่วงนี้นะตอนนั้นเนี่ย ตัว Bitcoin นะครับ ย่อตัวต่ำลงนะในช่วงนี้นะครับย่อตัวต่ำลงในขณะที่ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเส้นสีน้ำเงิน วิ่งขึ้นไปนะครับ คล้ายๆกับช่วงนี้เหมือนกันนะตัว Bitcoin ย่อตัวต่ำลงนะครับแล้วก็ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็วิ่งขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่แค่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่วิ่งขึ้นไปเท่านั้นนะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยตัวทองคำเองนะถ้าเกิดเรา overlay นะครับราคาของโก เส้นสีขอเปลี่ยนนะครับสีเป็นสีเหลืองนะครับเส้นสีเหลืองนี้ก็คือราคาของทองคำนะในช่วงปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะราคาทองคำวิ่งขึ้นไปนะครับ Bitcoin ร่วงลงมานะครับ ในปี สองพันสิบเก้า อ่าในในปี สองพันยี่สิบหก นี้เหมือนกันนะทองคำนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วิ่งขึ้นไปนะ Bitcoin ร่วงลงมานะครับและถ้าเกิดเราเทียบนะกับตัว balance sheet ของ Fed นะครับ Fed balance sheet เส้นสีส้มนะครับจะสังเกตเห็นนะว่า เราจะสังเกตว่าในช่วงนั้นตัว Fed เองก็มีการทำ คิว ที นะครับเรียกว่าทำ คิว ที ลงมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เติมสภาพคล่องกลับขึ้นมานะครับหลังจากนั้นราคาของตัว Bitcoin นะวิ่งขึ้นไปนะครับเกิด การ rotation นะครับของสภาพคล่องนะจาก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทองคำมาหาตัว Bitcoin แล้วก็ตัวคริปโตนะครับสังเกตว่าตอนนี้เองนั้นเนี่ยตัวสภาพคล่องดูเหมือนกำลังจะวิ่งกลับขึ้นไปด้วยนะครับนั่นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เหมือนกันนะในช่วงปี สองพันยี่สิบหก และปี สองพันสิบเก้า นะครับส่วนตัวผมเองนั้นคิดว่า การย่อตัวในครั้งนี้นั้นเนี่ยไม่ใช่การย่อตัวแบบที่เป็น bear market นะแบบที่เราเห็น ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะที่ตอนนั้นเนี่ย ราคาของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยย่อตัวนะต่ำลงมาประมาณสัก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนตัวผมนั้นเนี่ยไม่ไม่คิดว่าการย่อตัวครั้งนี้เนี่ยจะเหมือนกับช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมคิดว่านะจนถึงตอนนี้เนี่ยยังเหมือนกับปี สองพันสิบเก้า อยู่นะนอกจากว่าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะในระหว่างทางตรงนี้นะครับ และถ้าเกิดเราดูมูลค่านะครับของตัว Bitcoin เทียบกับทองคำนั้นเนี่ย กราฟนี้เนี่ยเป็นราคาของตัว Bitcoin เทียบกับมูลค่าของทองคำนะสังเกตว่าตอนที่เราจุดที่เราอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นจุดที่เป็นอีกแนวรับหนึ่งเหมือนกันนะใกล้จะเป็นอีกแนวรับหนึ่งนะครับที่ทุกครั้งที่อย่างเช่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะลงมาถึงจุดนี้เนี่ยราคาของตัว Bitcoin ทำผลงานนับได้ดีนะกว่าตัวทองคำนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Bitcoin ก่อนหน้านี้ก็ย่อตัวต่ำลงมาในมูลค่าของทองคำนั้นประมาณสัก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยจากจุดสูงสุดนะครับ ที่เกิดขึ้นในช่วง ประมาณสักตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ประมาณช่วง ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะมูลค่าของ Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะเทียบกับ ราคาทองคำมันเนี่ย ก็อยู่ตอนนี้เนี่ยล่วงล่วงต่ำลงมานะประมาณสัก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ซึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงแนวรับตรงนี้นะผมคิดว่าแนวรับเส้นสีขาวตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่จะเป็นการ สังเกตนะว่าสภาพคล่องเนี่ยจะหมุนนะจากทองคำนั้นเนี่ยกลับมาหาตัว Bitcoin นะครับ หรือเทียบกับ Silver เองนะครับ Silver เองนั้นเนี่ยมูลค่าของตัว Bitcoin เทียบกับมูลค่าของ Silver เองนั้นเนี่ยก็ยังย่อตัวต่ำลงมาอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยซึ่งจริงแนวรับที่สำคัญที่ก็ประมาณสักช่วงนี้นะซึ่ง ตอนนี้เนี่ย Bitcoin ดูเหมือนจะยังไม่ถึงแนวรับตรงนี้นะผมคิดว่าแนวรับสองจุดนี้นะเป็นอีกแนวรับสำคัญนะว่า ถ้า Bitcoin ตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่ที่แนวรับนี้แล้วนะต้องลุ้นกันว่าจะ วิ่งกลับขึ้นไปหรือเปล่านะครับหรือจะลงมา test อีกแนวรับหนึ่งนะที่มูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับกว่าตัว Silver นะ <coughs> นั่นก็เป็นการเคลื่อนตัวนะของราคาของตัว Bitcoin นะครับกับทองคำนะครับ ตัวค่าเงินเยนนะครับของญี่ปุ่นนะเทียบกับมูลค่าของสหรัฐอเมริกาก็แข็งตัวขึ้นนะครับวันนี้เองเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันว่าทางเฟดเนี่ยจะ มีการพูดถึงนะครับตัวการเข้าไปแทรกแซงนะของเงินเยนหรือเปล่านะเพราะมีการมีข่าวมานะว่า ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการ สอบถามนะเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะระหว่างตัวเงินเยนกับสหรัฐกับทางเงินดอลลาร์นะครับ เงินเยนเองนั้นเนี่ยก็ดอกเบี้ยของญี่ปุ่นเองในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาก็เหมือนเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนตู้ เอ ที เอ็ม นะครับของโลกเลยทีเดียวนะของนักลงทุนเลยทีเดียวนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ดอกเบี้ยญี่ปุ่นเนี่ยติดลบมาตลอดนะประมาณสักเกินยี่สิบปีแล้วนะครับ แต่ในช่วงที่ประมาณเดือนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มที่จะขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปนะเพราะว่าเงินเฟ้อ มีเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นจากเงินที่ต้นทุนต่ำจนถึงติดลบเนี่ยกลายเป็นเงินที่มีต้นทุนนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วง สิบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาในช่วงที่เงินต้นทุนต่ำเนี่ยแน่นอนก็เกิดการตัว currency yen carry trade นะครับก็คือกดตู้ อี ที เอ็ม ที่มี ดอกเบี้ยต่ำนะของญี่ปุ่นเนี่ยมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือแม้แต่คริปโตเองนะครับที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าดอลลาร์ asset นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนน่าจะเริ่มนะที่จะมีการเทขายนะครับสินทรัพย์เสี่ยงออกมาเป็นดอลลาร์นะครับและเอามาแลกเป็นเงินเยนนะครับเพื่อที่จะ ชำระหนี้นะครับดังนั้นเราเลยเห็นนะครับ demand ของเงินเยนนั้นเนี่ย <coughs> มากขึ้นแล้วทำให้ ตัว เจ พี วาย เนี่ยแข็งค่าขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงนะที่อาจจะมีผลกระทบนะครับกับ สินทรัพย์เสี่ยงได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งผลกระทบของทางสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คือวาระของโจโรมพาเวลนั้นที่จะหมดนะครับในช่วง เดือนพฤษภาคมปีนี้นะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะโดนัลด์ทรัมป์จะเลือกใครนะผมเท่าที่ติดตามข่าวดูเหมือนว่าตอนนี้ คนที่เขาเลือกเนี่ยจะเป็น ผู้บริหารนะของ BlackRock นะครับต้องลุ้นกันว่าจะ ใช่คนนี้หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าคงจะเป็นคนที่ตอบสนองของนโยบายโดนัลด์ทรัมป์นะที่ต้องการที่จะ ให้มีการลดดอกเบี้ยด้วยนะครับ <coughs> โอเคนั่นก็เป็นภาพรวมนะที่มาแชร์เพื่อนฟังในวันนี้ครับ หุ้นต่างๆนะ NVIDIA เองนะครับ ปิดตลาดเมื่อวานนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะแต่ว่า Pre-Market นั้นเนี่ยดูเหมือนจะ ทำท่าว่าจะพุ่งขึ้นไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะหุ้น Tesla เอง ดูเหมือนจะพุ่งขึ้นไปเช่นกันนะครับดูเหมือนการตอบรับของสินทรัพย์เสี่ยงในวันนี้ หุ้นที่เป็นฟรี pre-market นั้นเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าต้องมาดูกันว่าจบ การปิดตลาดนั้นเนี่ยจะไปที่เท่าไหร่นะทองคำยังทำจุดสูงสุดอย่างต่อเนื่องนะตอนนี้อุณหภูมินี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ silver ก็ยังพุ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะหนึ่งร้อยสิบสองเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ <coughs> ตัว Spot อี ที เอฟ ที่สหรัฐอเมริกานะ ตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ ยังมีแรงเทขายอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีแรงซื้อกลับมาบ้างในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับ Ethereum Spot อี ที เอฟ เมื่อวานนะก็ติดลบนะมีแรงเทขายนะครับแต่วัน ก่อนหน้านั้นวันที่ยี่สิบหกเนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ XRP อี ที เอฟ ยังมีแท่งเขียวให้เห็นอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงเมื่อวานด้วยนะครับแต่ก็ยังเป็นแท่งเขียวที่สั้นๆนะ volume ยังน้อยอยู่นะครับ Solana เองยังเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีสภาพคล่องไหลเข้าผ่าน Spot อี ที เอฟ อย่างต่อเนื่องอยู่นะถึงแม้ volume จะยังน้อยอยู่นะสำหรับตัวเหรียญโซ Dogecoin เมื่อวานมี วันที่หกนะครับมี แรงซื้อนะผ่านนะตัว Spot Dogecoin อี ที เอฟ เข้ามานะครับ เหรียญต่างๆในวันนี้เองนั้นเนี่ย Ethereum นะครับกลับขึ้นมาอยู่ที่ สามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช ได้นะ ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับ แล้วก็ XRP อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า เหรียญนะครับ ยังมีแนวรับสำคัญที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เหรียญนะ ลงมา test ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับที่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปด เหรียญ ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาในช่วงนี้ด้วยนะครับ โซน่าเองนะครับก็มีแรงซื้อที่สำคัญอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับ test ตรงนี้เนี่ยก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ Cardano เองนะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาที่ประมาณสัก สามสิบสาม เซนต์นะครับ เด้งมาตรงนี้เนี่ยก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะ <coughs> ค่า Bitcoin Fear and Greed Index ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ สามสิบสาม นะครับยังอยู่ที่ค่า Fear หรือว่า อยู่ที่ความกลัวอยู่นะครับ อารมณ์ในตลาดคริปโตก็ยังกลัวอยู่นะอยู่ที่ สามสิบสาม นะครับตอนนี้ <coughs> ภาพรวมตลาดคริปโตก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แต่วันนี้ดูแปลกนะ เขียวไป ค่อนข้างที่จะเขียวนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็ Pre-market ของตลาดหุ้นก็เขียวด้วยเช่นกันนะครับไม่รู้ตลาดรับรู้อะไรหรือเปล่านะต้องมาลุ้นกันว่าการประชุมเฟดของวันนี้เนี่ย ตอนปิดตลาดเนี่ยจะปิดตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ ติดลบหรือเปล่านะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่มาแชร์เพื่อนฟังในวันนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ